แม่สวัสดีครับข้าวเหนียวมะม่วงหน่อยครับ
ค่ะ ใส่กล่องนะคะ
กล่องครับ กล่องเนาะ เผื่อเหลือเธอจะได้เอาไปกินตอนกลางคืน
โอเคค่ะ
อร่อยไม่อร่อยก็ดูแม่เขาขายอะ ดูแค่ดูหน้าก็อร่อยแล้ว
อ้าวขอบคุณค่ะ เราไม่ชิมเรา เผื่อผิดหวังขึ้นมาทำไงเนี่ย
ไม่มีทางดูหน้าแม่นี่ดูแป๊บเดียวรู้เลย
เอาอกล่องนะคะ
เธอเอาอะไร
ไอ้นั่น
อันนี้กับอันนั้นต่างกันยังไงคะ
ไอ้นี่มันจะอมเปรี้ยวนิด
เอาหวานหวานค่ะ
เอออกล่องหวานชัวร์
ๆร่อง เพราะว่าพรุ่งนี้ถึงจะหวานตอนนี้
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ปีนี้เจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
เจ็ดสิบสามแล้ว
ค่ะ
โอ้ยังแข็งแรงเนาะ
เออ อยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวจะจำความไม่ได้เดี๋ยวต้องออกมา
เออ ขายดีไหมครับช่วงนี้
ก็ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เนาะ
ค่ะ
ก็ฝากถือแป๊บนึงเอามาฟังไว้นี่กัน คุณแม่ผมขอชิมชิมนิดนึงครับ ชิมชิมไหม รู้กันไปเลย หวานแบบสนิทเลยไม่มีรสอื่นเลยหวานมาก
อันนี้เขาเรียกว่าอกล่องใช่ไหมคะ
อืม
เอออกลอง
ร่องร่อง
มันคุณแม่ขอขอขอจิ้มอีกหน่อย มันมีมันมีชิ้นอื่นไหม
ไม่มีละ เอาไปเลยชิ้นหนึ่งเลย
อ่ะ อร่อยไหม โคตรอร่อยอ่ะ เท่าไหร่ครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
โอ๊ย
เปรี้ยวนิดนิด
ช้อนด้วยไหมคะ
เอา มันเท่าไหร่นะครับ
ไม่ไม่ไม่
แปดสิบค่ะ
ค่ะ
ไม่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 ผมผมผมมีแบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยค่ะ
เออ ที่มียี่สิบบาทไหม มีแบงค์ยี่สิบไหม
มีมีมี
เออแล้วพอดีนี่สามใบ นี่สองใบโอเคขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณมากค่ะค่ะ เอาข้าวเหนียวมะม่วง
เห็นไหม เรากระเทยน้อยใหญ่ก็มาซื้อ สุด
เอาก็ผิด
ๆเหรอฉันจะโดนตีไหมเนี่ย